อะไรก็ตามที่เราหนีไม่พ้น เราควรเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ นี่คือศิลปะการอยู่ในโลกนี้อย่างไม่ทุกข์ พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนแต่เรื่องทุกข์ ทุกข์อะไร ทุกข์อันเกิดจากความแก่ บางคนทำใจไม่ได้ที่แก่ ต้องไปตบแต่งดึงใหม่ให้มันดูเต่งตึงเหมือนเดิม ทุกข์อันเกิดจากความเจ็บป่วย บางคนรับไม่ได้ พอรู้ตัวว่าเจ็บป่วย ถึงขั้นกับตรอมใจ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ทุกข์อันเกิดจากความตาย ถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้ เมื่อถึงเวลาที่คนที่เราเคารพรักจากไป เราจะรู้สึกเสียใจ ประการสุดท้าย ทุกข์อันเกิดจากการพลัดพรากจากสิ่งที่เรารัก ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ วันหนึ่งก็ต้องจากเราไปตามกฎไตรลักษณ์ ชีวิตเรานั้นไม่มีความสุขที่แท้จริง การที่เรามีความสุขนั้น ก็เพราะว่าความทุกข์มันลด ในชีวิตนี้ สิ่งใดที่อยู่เหนือการควบคุม สิ่งนั้นกำลังสอนให้เรารู้จักการปล่อยวาง ขอเจริญพร